ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาลี่เล็กๆนะคะ ที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้านนี้นะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมลูกสาลี่ด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แล้วก็การบำรุงดูแลของผลสาลี่ว่าคนญี่ปุ่นเขาทำกันยังไงนะคะ ในการให้ผลผลิตนี่นะคะ เขาก็เวลาลูกเขาออกเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ให้ลูกสาลี่ที่ออกเยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะเด็ดเอาลูกที่ไม่สวยนะคะ หรือว่าลูกที่เล็กนะคะ ทิ้งแล้วก็จะเหลือลูกสวยๆนะคะ เพื่อจะให้ลูกเขาใหญ่แล้วก็มีคุณภาพค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เขาก็จะใส่ก็คือป้ายฮอร์โมนนะคะ อยู่ใต้ผลตรงนี้นะคะ เพื่อให้ลูกเขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้ทันในการขายนะคะ ในสวนนี้นะคะ เขาปล่อยให้หญ้าขึ้นนะคะ แบบว่าปลูกเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่า เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อรักษาหน้าดินนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินไว้นะคะ ปล่อยหญ้าทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าหญ้าเขาจะแห้งตาย แล้วก็ทับถมลงบนดินนะคะ ก็เป็นอาหารของไส้เดือน ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ ถ้าหญ้ารกเกินไปเราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดทิ้งเลยค่ะ วิธีการนี้เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ เพราะว่ายาฆ่าหญ้าก็ทำให้ดินเสีย แล้วก็มีผลต่อต้นสาลี่ด้วยค่ะ เมื่อดินเสียก็ต้นสาลี่เขาก็ ไม่สามารถดูดธาตุอาหารจากดินได้นะคะ เราจะใช้แบบตามธรรมชาตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นโคมไฟนี่นะคะ ก็จะเป็น โคมไฟสีเหลืองนะคะ ไว้เปิดตอนกลางคืนนะคะ เพื่อ ไล่แมลงนะคะ ตอนที่สาลี่เขาสุกนะคะ ก็จะมี แมลงมากินผลสาลี่นะคะ ก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งค่ะ ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมผลเขาก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็เป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะ ผลเขานะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณเกือบกิโลเลยค่ะ จากนี้ไปลูกเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะคะ เราก็ต้องรีบห่อด้วยถุงพลาสติกขาวๆนี่นะคะ จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ลูกเขาก็จะโตเกินไปทำให้ เราห่อไม่สะดวกนะคะ ส่วนนี้ก็มีการมุงตะข่ายด้วยนะคะ เพื่อกันกากันนกนะคะ ที่จะมาจิกกินค่ะ กว่าจะได้เป็นผลไม้ให้เราได้กินนี่ต้องมีการป้องกันหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุง การป้องกันแมลง แล้วก็นกด้วยนะคะ สาลี่ของญี่ปุ่นนี่นะคะ สามารถกินได้ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนค่ะ เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ หากเพื่อนๆที่อยากจะมาลองชิมสาลี่นะคะ ก็ลองมา กินได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ หากท่านใดมีสวนผลไม้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการนี้ได้นะคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ